สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาหาเห็ดแล้วค่ะ ทีนี้ก็สิได้ล้างเห็ดแล้วค่ะ
แย่เพิ่นเห็นแน่
ค่ะ ล้างเห็ด <laughs> ล้างเห็ด มีเห็ดอย่างเนี้ยนี่
เห็ดกอ
เห็ดกอ
เอาวางใส่กะละมัง
แดงๆ เห็ดกอแม่นบ่
เอายกขึ้น ยกขึ้น
เห็ดกอ
ดังไฟเลยแผนก
แผนกดังไฟติ
เอียงลง เออ
แผนกดังไฟติ
ค่อยถอดออก
บ่ได้หลาย ได้กระมองหนึ่ง
กระมองหนึ่งติ ได้กระมองหนึ่ง
ไปหาแต่เช้าคนละหากระมาณ
ขนาดนี้ติ พอดีได้กระมองหนึ่ง
มีแต่เห็ดกอเนาะ
เออ พอดี
มีแต่เห็ดกอ นี่แหละเห็ดหามพานเด้
ติ กินเป็นบ่
กินเป็นน่ะ ป้าโสภาล่ะเอาเห็ดอันนี้
โอ้ เพิ่นว่ากินเป็น
เขาเห็นหลายเลยอยู่ในดง
เออ
เห็ดหามพานเลย
หลายขนาดบ่กล้าเอาเนาะ
เนี่ยแข็งๆ นี่ก็บ่ได้เอานี่ นี่ แต่ว่าบ่มีมาเป็นไง
อันนี้บ่
บ่มีมา
โอ้ อันเห็ดหามพาน
ถ้าข้อยจับให้เบิ่งแข็งๆ น่ะ มันออกในโพน
เห็ดหามพาน
เพราะว่าเห็ดหยังก็ เห็ดเกลือ
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ว่าเห็นหมอตุ๊กเห็น
โอ้ หลายแท้
เห็ดไข่ที่เอามาปิ้งแล้วตำป่นหั่นนะ
อันที่แข็งหั่นน่ะ
อยู่ไส
แข็งๆ น่ะ
ดอกขาวๆ แข็งๆ น่ะ เพิ่นว่าเห็ดกินได้
เพิ่นเห็น เพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่จัก
โอ้ย ข้อยบ่ได้เอา
ในดงเฮานี่แหละ
มันดอกในโพนดอก แล้วว่า
เห็ดไข่
เห็ดปวกบ่มุ้ยออกในโพนนี่ขาวมากเลย
เห็ดไข่
ดอกงามขนาดแข็งๆ
แบบนี้เหรอวะ แบบที่เห็น
เพิ่นขายอยู่ฮะ กินได้เลยเพิ่นว่า เออ ข้อยถาม ข้อยบ่ได้เอามาอยู่ดงเฮาฮะ เขา
โอ้ กินบ่ได้ ตัวนี้เห็ดเหลือง เห็ดหามพานเลย
เห็ดปวก
มีคล้ายๆ แบบสีมันน่ะแข็งๆ อันนี้บ่แม่น อ่อนแหละอยู่
อันนี้เห็ดกอบ่
เห็ดไข่แหละ ตุปุตุปิด
บ่มีเลยนี่ มันแข็งๆ
ป้า อีแป๋ว แป๋ว อีซ้อน อยู่ไส อยู่ไส ก็ไปซ้อนไปเอาโลดว่ะ อันเห็นคำเห็นนั่นแม่ตู้มันบ่ได้ได้ว่ะ บ่อยว่าแม่ตู้เอาเกิบกับกระเป๋าไปแล่นเข้าในเฮือน ไปซ้อนไปเบิ่งอยู่ในเฮือน แล่นเข้าในเฮือน ซอดปุดมาพี่อี เออ
แกงใส่ยานางแต่แซ่บเลย ยองยานางใส่
มื้อเช้านี่โลดแม่ตู้แล้วว่าสู้กินหลาย
อันนี้อัน
กินอันนั้นแน่ กินอัน
มันนี่มาอึเดี๋ยวนี้
ไก่แน่ นึ่งมะอึแม่ใส่ ว่ากินปิ้งไก่แน่ กิน
นึ่งมะอึใส่
แม่ตู้ละเล็มเอาเนื้อในโครงไก่แน่ละป้อน
กินอยู่
เออ ได้หาคำหกคำพุ้น นี่ฉันน่ะวะ
เรียกเอามาใส่ละเนี่ย
จักจะเขาเอามาแต่ไส นี่นะเขาให้ข่อยมานี่นะว่าซั่น
ติ เลขสร้างกอกหั่น อันละบ่ขาย บ่ขายเลยเด้
เออ
ไม่ขายเลยว่าซั่น
เออ
บอกมาหา 420
อีพัดไปเอาเมื่อวานนี้
ตัวนี้บ่
เออ
แล้วก็บ่ขาย หน่วยเขาบ่ขายเลย
เออ
บ่ขายเลยนี่ อั้นบ่จ่ายเลยนะ
เออ บ่ขาย ไม่ขาย เต็มแล้วว่าซั่น
เครื่องค่าเขาก็บ่ขาย
ซื้อหม่องอื่นเลยเนาะ ซื้ออยู่กรุงเทพฯเลย
กรุงเทพฯซื้อได้บ่
ซื้อได้
เออ ได้เลย โทรบอกบักติ่งเลย
ทางพี่บอกว่าอัน ไม่ขาย
ทางเขาบ่ขาย ทางกรุงเทพฯเขาขายเนาะ
เอ้ย ไปมื้อวานมื้อซืนน่ะ ไปเห็นอันมื้อวันอาทิตย์น่ะ พู้น เห็นเลข 3 ตัวเดียวเปรม
เลข 3
พ่อ โอ้ย ให้ตัวเดียวก็เป็นบ่ปู่เอ้ย ว่า บ่ทันมาจักเทื่อ ได้ยินแต่เพิ่นว่าไอ้นี่ ลูกก็อยู่ดอนทอย อยู่ใกล้ๆ นี่ ลูกเขาเป็นคริสต์เด้อ ลูกบ่ได้เป็นพุทธว่า โผดผายให้ลูกแหน่ ได้ยินเพิ่นซาเพิ่นลือว่าศักดิ์สิทธิ์ ว่าคิ้วแท้ ลูกนะมาขอน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เลยเมือกินว่า เมือกินเมืออาบเมือทาว่า ให้ดีให้เซาได้ว่า
แม่เราสิไป บ่ไปนำลาว บั้งไฟพญานาค อย่าเปแม่ให้เราไปนำแน่ ไปถ่ายคลิป
บั้งไฟพญานาคติ
ไปบ่
ไปกลางเว็นบ่
เออ ไปยามมื้อเช้า แต่เช้าวันศุกร์
เช้าวันศุกร์
วันศุกร์แล้วบ่ไปโรงเรียนบ่คะลุงตาย คือว่าไปตอน
เขาว่าตัวหนึ่งเลขแดง เขาว่าหั่น มันว่าสิ มันสิถามมึงซะก่อนอยู่ ไปโรงเรียนนี่ ยายว่าเลขแดงในวันศุกร์หั่น ตายว่าเพิ่นบ่หยุดบ่ ซั่น
เลขแดง
เออ คำว่าไปหั่นละสิโอนเงินมาให้ ค่ารถหั่น ยายเงี่ยมหั่น
วันนี้เขาเจ้าร่วมกันไปเบิ่งอันบั้งไฟค่ะบ่ บัดนี้คนหลายๆ ค่ะ
เออ
หนูคิดว่า
แต่เปรม เฮือนอยู่ในนี่แหละ เออ น้ำโขงอยู่ซี่แหละ เฮือนอยู่คือเฮานั่งอยู่ซี่แหละ
เออ
บ่อนเฮือนหลังต่ำเขาเช่าเจ๊เลาะงอยอยู่กับตัวริมน้ำโขง เฮือนผู้ใหญ่สมภารหั่น อันนี้โลดเฮือนหลังใหญ่เนี่ยโลด เพิ่นไว้ให้ญาติ ยายเงี่ยมนี่บ่ให้เขาเช่า เราให้เขาเช่าแต่หลังน้อยหั่น ขายของ ผู้ที่ไปเบิ่งนี่แหละ ผู้ที่ไปเบิ่งบั้งไฟแหละ เขาเช่า เขาอยากอยู่ม่อๆ หั่นนะ
เออ
เออ
ป้ารถสิบ่เต็มขนาดบ่ คนสิบ่หลายบ่หรือจั่งใด
ก็อย่าว่าให้ฮอดแต่เช้า ให้ไปแต่เช้าหั่นแหละเดี๋ยวนี้หั่น เออ มันบ่ายไปแล้ว คนมันสิเต็มหั่นนะ คนมันสิรถ มันสิเข้าบ่ได้ โอ้ ย่างไกลเด้อ 2 หลักกิโลพุ้นเด้
แค่สิฮอด
ย่าง เออ คันย่างไป
ขึ้นง้อหาหม่องเยี่ยว
โอ้ เอาเยี่ยวก็เยี่ยว อัน คำเฮือนเลยเนาะ ก็ห้องน้ำมีอยู่ เยี่ยวห้องน้ำในเฮือนแหละ
เอาแล้วหม่องเฮือนกับหม่องเบิ่งพญานาคมันไกลกันบ่
นั่นน่ะ ส่ำหนทางนี่นะ
ไกลอยู่ซะ
เออ คำเฮือนอยู่ริม
ไปอยู่ซะ
เฮือนอยู่ริมน้ำโขง
ชวนผัวไปกันนะ
เฮือนอยู่ริมน้ำโขง
ปิดเฮือนไปเที่ยว
พ่อโตแม่บ่ให้ไป แล้วคันไปหมูก็บ่มีไผเกือแหละ เออ ให้อยู่ผู้หนึ่ง
มีไผเกือหมูเลยเด้
เออ มีไผเกือหมูเลย พ่อบ่ให้ไป พ่อ ให้เพิ่นไปฉลองวัดพุ้นเลย วันเสาร์มา โอ้ย บ่ได้กินข้าว บ่ทันเพิ่นดอก
วันเสาร์ติ
เออ นึ่งข้าวผู้เดียวไปพู้นแหล้ว ฉลองวัด ผอ. พอดีซะ
ผัวยงอย่าหน้าไปข้างบั้งไฟเลย
แกงหน่อไม้ใส่ยานาง อันนี้แกงเห็ดก็ใส่ยานางก็แซ่บเลยนะ
ศุกร์หั้นสิขึ้นอยู่เมืองไทยเฮา
โอ้ คือวันศุกร์ขึ้นอยู่ทางเฮา
เออ อยู่เมืองลาว
คือวันเสาร์แล้วขึ้นทางพุ้น
วันเสาร์แล้วขึ้นทางเพิ่น เพิ่นว่าวันศีลบ่ตรงกัน
เดือน 11 บ่ เดือน 11 บ่มาขึ้นนะ <coughs> บั้งไฟ
เข้าพรรษาวันที่ 2 เฮ้ย ออกพรรษาวันที่ 2 เฮ้ย โอ้ย ก็แกงเบิดนี่แหละ
เป็นหยัง
เหลือกินก็ โอ้ย ใส่เห็ดมันก็ยุบเลยลูก มันยุบแล้วมันสิได้ส่ำใดนี่ก็ได้
ถึงน้ำมันก็อ่อน
เออ ถึงน้ำมันก็อ่อนนะ
มีผักติ้ว มีอันผัก
มีละ มาแล้ว เก็บแต่มื้อวานมื้อซืน
เออ
มาเฮือนสาวจ้อย เราไปเห็นผักติ้ววานนี่ ลูกเก็บมา ถืกกับเห็ดมาพอดีเลย
<laughs>
ได้หลาย ได้เงินนำไถควาย ทางแม่บ่มีหยัง
ทางนี้ปอมเกษตรตำบักหุ่งทางนี้
ต้องโหลดพุ้นละ กอผิด ท้ายเอาเนี่ย
เบิดง่าเลยติ
กอลงมาหักเบิดง่าเลย ปอกไว้
เบิดง่าเลยติ ปอกไว้ถ้าแกง โอ้ ปอกไว้ถ้าอัน ถ้าตำทำไมเนาะ
ปอกใส่ถุงไว้ หัดปากไว้
บ่ถิ่มจักดอกแล้ววะ
บ่ถิ่มได้ละ
ถิ่มแต่มันหมุ่นหั่นแหละ
อันกลมๆ อันนั้นนี่ค่ะ
กลมๆ มันก็กินได้ว่าซั่น
เห็ดหาดเถอะเนาะ
กินได้ว่าซั่น กลมๆ เออ
เออ
เห็ด
บ่แม่นเห็ดหาดเด้
เห็ดหามพาง
เห็ดหามพาน ป้าสุภาพไปเห็ดหามพาน
เอ้า เป็นลื่นๆ จังซี่ซะ
มันเป็นจั่งซั่นล่ะ
บ่แกงก็เอาออกเลย
เอาออกเลย บ่เคยกิน หนูบ่เคยกิน
เออ เอาออกเลย เพิ่นว่าเห็ดหามพาน ป้าสุภาเอาแกงได้แล้ว
เขาว่าบ่เป็นหยัง
เออป้าสุภา
เป็น ลื่นๆ ข้างในน่ะ
เอาออกแล้วเด้
เขาบ่เคยกิน มันบ่กินหรอก
เอาไปถอกอีก
มาเอาไปลงหม้อบัดนี้ ซาวใส่ผ้าขาว
ก็เอาใส่ผักกะละมัง ผ้าขาวบ่ได้ล้าง
ถิ่มด้วยอันนี้ มันบ่กินดอก มันจะฝน มันบ่เคยกิน
เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้แม่นบ่ เออ
เห็ดหามพาน
เห็ดหามพานซื่อ
เห็ดหามพาน ป้าสุภาเอาอยู่ดงเฮานี่ก็มี
เป็นลื่นๆ หั่นนะ
เป็นลื่นๆ
เบิ่ง เป็นลื่นๆ คือเดียวกับเห็ดดาวแหละฮะ
เออ
อ่ะ หอมได้แหละ
หอมบ่
บ่เอาถิ่ม
คือข้าวเย็นต้อง
โอ้
ข้าวเย็นต้อง เป็นแบบใดแล้วข้าวเย็นต้อง
เป็นไปได้ข้าวเย็นต้องติ
ข้าวเย็นมันต้องมันเหนียว
<laughs> มันต้องมันเหนียว
อ้าว เชฟ
เชฟ มือเชฟ มือเชฟตำหมากอันหงติ
แกงเห็ด
ตำหมากหงแกงเห็ดก่อนติ
แกงเห็ด ตำหมากหุ่ง เรื่องเห็ดแข็งๆ มันกินได้ ที่ออกในโพนหั่น
โอ้ย เห็ดไข่เหรอลูก
เห็ดบ่แม่ เห็ดอันที่เขาเห็นงามๆ ดอกงามๆ น่ะ เขาเจ้าขายเด้อ
เออ
ดอกที่มันเป็น
อันเป็นถางด่างใหญ่ๆ หั่น ทางพื้นหั่น
ตาพื้นแข็งๆ ใหญ่ๆ น่ะ งามๆ น่ะ
กินได้เบิดเขาเจ้าว่า
อันแม่หยัง แม่หยังเกาะ เพิ่นว่าเห็ดหยังเกาะ
ที่เฮาสงสัยนะ เขาเจ้าว่ากินได้หั่นแหละ ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เขาเจ้าว่าเห็ดหยังบ่นี่ ชื่อมันหั่น เห็ด
บัดนี้เอาไปแกงบ่บัดนี้ เอาไปแกงบัดนี้
ขอบนี่จนแห้งหมดแล้ว บ่เป็นหยัง
น้ำยานางจนแห้ง
เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวน้ำเห็ดเฮาก็สิออกอยู่
เอาปลาแดกใส่ลงแล้วบ่นี่
ใส่เรียบร้อย
พอ เพราะว่าอันมันกลิ่นหอมแล้วนะ กลิ่นหอม มันกลิ่นหอม กลิ่นหอมหอมแล้ว
เดี๋ยวน้ำเห็ดเฮาก็สิออกอยู่ สิพอดีกันล่ะ
แกงเห็ดใส่น้ำยะนาง ก็จะแซ่บแซ่บนัวนัว น่ะ น้ำจนแห้งยะนางติ
สิพอดีแหละ พอดีกับเห็ด ตำข้าวเบือบัดนี้ แล้วแต่คน บางคนเขาเจ้าก็ใส่ข้าวเม็ด
บ่ อันนี้ข้าวเบือใส่บ่
เออ อันนี้เขาใส่ข้าวเบือมันจะเหนียว กะละมังมาใส่ บัดนี้สิ ก็สินึ่งกอยได้บัดนี้
แกงเห็ดแล้วก็จะนึ่งกอยสิ
กอย กอยก็มาอึ
แกงเห็ดแล้วก็จะนึ่งกอย นึ่งกอยใส่หมากอึ หมากอึคือคักนะ ท้องสีเหนียวแท้
เหนียว
แข็ง มันก็ท้องสีแข็งแต่ปอดแต่พอเดียว
แข็งมาก
แข็งแต่ปอด
ว่าตำข้าวเบือก่อนบ่
ตำใส่กันเลยเนาะ
ผักติ้วกับผัก
ผักคุณตู่
ผักคุณตู่
ผักนายก
ผักคุณตู่ดิ ใส่ผักติ้ว ผักติ้วกินกับลาบปลา กินผักสดๆ เลย ทางนั้นใกล้สิพดละ เห็ด น้ำยานาง ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือใส่แกงเห็ดโอ้
บ่เปิดไฟ
สิแซ่บได้ มันสิแซ่บได้นี่
นี่เปิดไฟนี่
นี่บ่
เปิด ดิ
โอ้ ตำข้าวเบือใส่แกงเห็ดมันจะอร่อย
เทใส่หม้อ
แซ่บ บ้านข่อยเอิ้นข้าวเบือ บ้านท่าเจ้าเอิ้นข้าวแช่บ่ ข้าวแช่บ่ บ้านเราเอิ้นข้าวเบือ ข้าวแช่ แช่ข้าว
กินแล้วบ่เบื่อ
กินแล้วก็บ่เบื่อ ถ้าแม่นข้าวอัน ข้าวสีแดงหั่นไม่เบื่อ มันจะเบื่อ ถ้าข้าวสีขาวนะมันจะไม่เบื่อ เพราะว่าถ้าข้าวสีแดงนะมันจะเบื่อได้เห็ดนะ
อันนี้บางทีน้ำแห้ง เฮาเอาเห็ดใส่ เห็ดมันยุบน้ำมันออก มันก็หลายแล้วบัดนี้
น้ำหลายแล้วดิ ข้าวสีขาวมันจะไม่เบื่อ
ข้าวหม้อใส่ปะ
แต่ข้าวสีแดงเนี่ยมันจะเบื่อ ต้องเอาข้าวเบือมากันไว้ก่อนดิ เอาข้าวเบือ ข้าวเบือมากัน มาใส่
ข้าวเบือกันเบื่อ
ข้าวเบือกันเบื่อ
ปิดฝาให้มันเดือดจังหน่อยก่อน
ปิดฝาก่อนสิ ผักลงแล้ว ผักติ้ว ผักคุณตู ผักติ้ว ผักคุณตู สุกแน่ๆ หอมแล้ว เพราะว่าเพิ่นว่าให้เอาไว้ดนๆ แน่นะ เห็ด ย้านบ่สุก ให้มันสุก มันจั่งบ่เบื่อ
ผงนัว
ผงนัว
ใส่ตามใจชอบ มักนัวหลายก็ใส่หลาย มักนัวน้อยก็ใส่น้อย
ใส่ตามใจชอบจ้ะ กลิ่นหอม แกงเห็ดบ่ายนะท่าน แกงเห็ดบ่าย
ข้าวเบือบ่เปลี่ยนสีได้ล่ะ
บ่เปลี่ยนบ่
สีขาว
แสดงว่าโอเค
นี่เด้
ข้าวเบือบ่เปลี่ยนสี สีขาวเนาะ ข้าวเบือเนาะ บ่เบื่อ ถ้าเป็นสีแดงน่ะมันจะเบื่อว่าซั่นนะ เอาข้าวเบือใส่ เพราะว่าเพื่อว่าจะได้รู้ว่าเห็ดเบื่อหรือเห็ดบ่เบื่อนะ เป็นไง
โอ้ แซ่บขนาดเลย
แซ่บขนาด ป้าแต่จะกินข้าวแซ่บเนาะ
โอ้ย
ข้าวบ่ายเหรอ
กินข้าวบ่าย
กินข้าวบ่ายมันแซ่บแล้ว แกงเห็ดแซ่บ หน่อยเดียว เอาน้ำปลาลงจักหน่อยนะ
เอาปิดฝาหม้อจักหน่อยบัดนี้
ปิดฝาหม้อ
ให้อันผักติ้วออก
ปิดฝาหม้อจักหน่อย บัดนี้จะตำหมากหุ่งบัดนี้
ลงว่ะ
ตำหมากหุ่งแกงเห็ด
มันลงเถาะ
แล้วก็นึ่งอันนั้น นึ่งกอยกับหมาก
ทำไมมันบ่ลง ให้มันลงเลย
หมากเผ็ดเท่าใด
หก
หกหน่วย เผ็ดบ่ เผ็ดอยู่บ่เผ็ด
น่าจะเผ็ด
น่าจะเผ็ด <laughs> น่าจะเผ็ด
พ่อเรากินข้าวมาติ
กินแล้ว
น่าจะเผ็ด
เดี๋ยวเราไปกินน้ำอีกคือปิ้งตับโซงไม่ปิ้งอย่างเงี้ยใส่ทีหลังให้กอย
กอย
กอยเกือบสุกก่อน
กอยเกือบสุกก่อนติ นึ่งกอยก่อน นี่กอย ว้า คือขาวคักแท้กอย แสดงว่าเขาเจ้าอันเอ็ด คันแม่นมันอันเหนียวนุ่มนี่เอ็ดได้ขนาดได้นี่กอย โอ้ เอ็ดในเวลาเดียวกันหลายอย่างขนาด พอดีเพื่ออันกินตำบักหุ่งแล้วก็พอดีอันแกงเห็ดแล้วก็
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
ชั่วโมงหนึ่งพอดี อันพอดีกอยก็สุกแล้วก็มื้ออื่นก็ฟักทองก็พอดีจะสุกพอดี
ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว ปลาร้าแซ่บ พี่ไม้
ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวติ แซ่บนัว แซ่บเวอร์
ฝาซึ่ง
บ่ได้เอ็ดสูตรบ้านเฮาไหมเนาะ สูตรบ้านดอน สูตรส้มตำบ้านดอน
หมากเอิก
หมากเอิก เป็นหยังคือเอิ้นหมากเอิก
จ้ะ กกมันเพียงเอิก
กกเพียงเอิกติ ภาษาไทยเด้ มันหยัง
จ้ะ
เอิ้นหมากหยัง มันคือกกเพียงเอิกก็เลยเอิ้นหมากเอิก
เออ เพียงเอิกอีหลีแล้ว บ่ท่วมหัวเลยตัวไหน
หมากใหญ่อีกติ หักแซ่บเลยล่ะ ตำใส่หมากเอิกนี่มันสิแซ่บ
อันนี้มะเขือนักบุญอันนี้
มะเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือนักบุญ <laughs> มะเขือเทศ
เอา
อันนี้มือกุ๊ก มือเชฟ ส้มตำอร่อย มือเชฟส้มตำแซ่บ
ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำปลาเนี่ยจักหน่อย
น้ำปลา ใส่น้ำปลาจักหน่อย
หัวเหลืองบ่นี่ คือเหลืองๆ
เกือบเหลือง เกือบเหลือง เกือบเหลือง
ตายแล้วเด้อ
เกือบเหลือง เอ้า คือเลขอันกกอกแท้ 820 เลขกกอก สร้างกกอกนะ สร้างกกอก ดังป๊อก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  แซ่บเวอร์ เป็นไง เป็นไง
บอกบ่ถืก
บอกบ่ถืก <laughs> บอกบ่ถืก
มันแซ่บโพดบ่เลยบอกบ่ถืก
บอกบ่ถืก จักว่าจั่งใดสิบอกบ่ถืก พุ้นละถ้ากินเวลาสิรู้รสชาติติ บอกบ่ถืก
ตักมาแค่นั้นเอง แซ่บน้อยหนึ่ง
ฮะ
ถ่าลิ้มรสก่อน
ถ่าลิ้มรสก่อนติ ลิ้มรสก่อนติ
ถ่าลิ้มรสก่อนหน่อยๆ
ถ่าลิ้มรส
ตำบักหุ่งแซ่บได้
โอ้ย แซ่บเลยติ หน้าตาติ หน้าตาเป็นตาแซ่บเด้
โจมไปพอละเลย
โจมไปเลย
โจมไปแล้วเนาะผัว
โจมใจ โจมไปพะลานโลเลย บ่ได้กินเลยติ ไปบัดนี้ เตรียมกินบัดนี้ เตรียม เป็นจั่งใด
บอกบ่ถืก บอกบ่ถืกบ่
เป็นจั่งใด
บอกบ่ถืก
บอกบ่ถืกอีก ตำบักหุ่งกับแกงอันเห็ดนี่บอกบ่ถืกอีก
เบิ่งเอาโลดน้ำยานาง
เอาโลดน้ำยานางหาติ เขียวมากเลยติ ไปบัดนี้
เอาไป
เอาเข้ามาบัดนี้ค่ะ เข้ามาอันเกิมได้บัดนี้
กินปลาดุกตัวเดียว สองคนกับสาวจู
ยายจูไปซอยเฉพาะแล้ว
โอ้ มันก็เสพปอกได้หลายเด้อ
ปอกใส่ถุงไว้ตำ อยากตำยามใดหยิบใส่
อ้าว เชิญเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน แกงเห็ดค่ะ กับตำหมากหุ่ง
นี่แกงเห็ด
แกงเห็ด เฮากินข้าวบ่ายบ่นี่ แม่นบ่ ข้าวบ่าย ข้าวบ่ายมันสิแซ่บ เที่ยงให้เป็นบ่ายเลย ข้าวเที่ยงให้เป็นบ่าย สิแซ่บขนาดใดมาเบิ่งเลยค่ะ
มาแต่
แซ่บๆ ค่ะ
มาแต่ต่อใบขับขี่
มาแต่ต่อใบขับขี่ค่ะ มาแต่เดินทางมาแต่พังโคน
แกะไปยังกระโดดแท้อีนะในมา
ไปถ่ายคลิปอยู่ข้างป่า
แซ่บเสย
เห็ดดินมันก็แซ่บเลย
แกงเห็ดยำแซ่บขนาด ตำบักหุ่งก็แซ่บ 10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะนี่ค่ะ จักหน่อยก็สิเหลือแต่ถ้วยค่ะ เพราะว่ามันแซ่บ กินข้าวบ๊ายบาย แซ่บทุกอันเลย
หิว
หิว
หิวมันก็เลยแซ่บ
หิวก็เลยแซ่บ
มันหิว มันตั้งแซ่บ มันตั้งหิว
มันตั้งแซ่บหรือตั้งหิว คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ
หิวก็หิว แซ่บ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า